สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็น EP ที่ 263 ประเด็นสาระในคลิปนี้ก็มาจากคำถามนะครับแล้วก็อาจจะเป็นลักษณะของการขอคำแนะนำบางส่วนว่าณเวลานี้ดอกของทุเรียนรุ่นแรก ของเราเนี่ยอยู่ในระยะไหนมีปริมาณเท่าไหร่ และกรณีที่ การจัดการตรงนี้เนี่ยถ้า ดอกออกมาแล้วเป็นลักษณะของแขนง บนเนี่ยเราควรจะจัดการอย่างไร ก่อนอื่นเราก็ต้องมาดูประเด็นนะครับว่าณเวลานี้ก็คืออยู่ในช่วงของปลายเดือนตุลาคม กรณีกลุ่มของการออกดอกของทุเรียนในปลายเดือนตุลาคมนั้นส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นกลุ่มผู้ทำสาร อาจจะทำสาร 100% ทำสาร 75% และในสภาวะส่วนตรงนี้เนี่ย บางสวนก็ได้ปริมาณดอกที่พอแล้ว และ ประกอบกับ เมื่อดอกทุเรียนออกแล้วก็จะเกิดการแตกใบอ่อนซึ่งเรื่องนี้ผมก็ได้ตอบใน สาระความรู้ที่ผ่านมาแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเรามาดูกันว่าในส่วนของทุเรียนที่เป็นกลุ่มผู้ทำสารและออกดอกใน ช่วงของปลายเดือนตุลาคมก็จะเป็นเฉพาะกลุ่มทำสารและก็เป็นกลุ่มที่ พัฒนาดอกเป็นรุ่นที่2คือรุ่นแรกเนี่ยอาจจะมาแล้วชะงัก ดังนั้นในส่วนของการพัฒนาตาก็จะมีตั้งแต่ไข่ปลาตาปูแล้วก็เหยียดตีนหนู ประเด็นนั้นผมก็อยากจะนำเรียนนะครับว่าบางครั้งเนี่ยมันอาจจะมีในลักษณะของแขนงปน คือการเป็นแขนง ก็ให้ถือว่าเป็นเรื่องปกติ เพราะว่าในส่วนของการออกดอกในรุ่นแรกประมาณช่วงกลางเดือนตุลาเนี่ยอาจยังเจอสภาวะฝน พอเจอสภาวะฝนนั้นคำสั่งที่ออกให้เป็นดอก ก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยแต่ ขอให้ดูจากในภาพ นี้เนี่ยจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงครับเขาจะเป็นตาดอกแล้วยิ่งถ้ามีฝนตกก็ถือว่าจะเป็นการกระตุ้นหรือกระทุ้งให้ตาที่ออกเป็นคำสั่งแล้ว สามารถที่จะออกเป็นดอกแล้วยืดยาวออกมาอย่างรวดเร็ว บางจุดหรือบางตำแหน่งเท่านั้นนะครับที่อาจจะเป็นในลักษณะของแขนง หรือแม้แต่ในกรณีที่เป็นกลุ่มตาเป็นไข่ปลาและตาปูอันนี้ก็คือในระยะตาปูซึ่งเราจะเห็นนะครับว่าในการ ออกนั้นเขาจะออกกระจายทั่ว เพราะฉะนั้นผมจึงอยากจะนำเรียนว่าการที่ดอกเขาพัฒนาถึงใหม่ในระยะนี้แล้วเนี่ยจะไม่มีโอกาสเปลี่ยนแปลงคือเขาเรียกว่าไม่เปลี่ยนเป็นแขนงไม่เปลี่ยนเป็นตาใบ ถ้าในภาษาอาจจะเรียกว่าเป็นปฏิภาคกลับ เพราะว่าเขาผ่านระยะทั้งหมด ในกรณีเช่นนี้พี่น้องเกษตรกรก็จะได้สบายใจ ดังนั้นในการบริหารจัดการเนี่ย เราก็คงเป็นเรื่องของการจัดการเพื่อที่จะให้ดอกเหล่านี้กระตุ้น โดยการให้น้ำในปริมาณที่มากขึ้น ส่งให้ตาดอกนั้นเคลื่อนยาวออกมาแล้วก็ใช้ในการปัจจัยในการบำรุงไปที่กลุ่มดอกโดยตรงหรือในส่วนของใต้ใบ ประเด็นนั้นเราต้องเห็นภาพที่ชัดเจนครับว่า ในการพัฒนาดอกในเวลานี้เนี่ย เกือบทุกสวนที่เป็นกลุ่มผู้ทำสารแล้ว ไม่ประสบปัญหาในเรื่องของการแตกใบอ่อนก็ประสบความสำเร็จ ส่วนที่เป็นกลุ่มผู้ทำสารแล้วแตกใบอ่อนนั้น ก็อาจจะได้ในลักษณะปริมาณดอกที่ไม่มากนัก หลังจากที่เราผ่านการส่งการให้น้ำการบำรุงเขาก็จะเข้าสู่ระยะ เหยียบตีนหนู นี่คือภาพที่เป็นระยะที่ปลอดภัยดังนั้น พี่น้องเกษตรกรก็จะผ่านจากการชักนำให้ออกดอกเป็นการบำรุงเมื่อเราบำรุงไปแล้วเขาก็จะผ่านระยะ การเจริญเติบโตออกมานะครับจากไข่ปลาตาปูเป็นเหยียบตีนหนู และอีกไม่กี่วันก็จะเข้าสู่ในระยะของมะเขือพวงอ่อน นี่คือประเด็นทีนี้ การพัฒนาตาดอกตรงนี้ถามว่ามีปริมาณเท่าไหร่ เรายังไม่มีการสำรวจครับแต่จากการที่ได้มีโอกาสพบปะพี่น้องเกษตรกร เราพบว่าปริมาณในดอกรุ่นนี้น้อยมาก อันเนื่องมาจากเดิมเราคาดการว่า ดอกทุเรียนชุดใหญ่เนี่ยจะออกที่กลางเดือนตุลาคมแต่ปรากฏว่า ในกลุ่มผู้ที่ทำสารบางส่วนเกิดสภาวะแตกใบอ่อนดังนั้น กลุ่มที่ทำสารทั้งหมด 30% ก็อาจจะต้องเปลี่ยนแปลงไป คือได้แค่เพียงประมาณไม่เกิน 12% ของปริมาณ ของผู้ที่ ทำสาร หรือปริมาณทั้งพื้นที่ เพราะนั้นก็จะได้สบายใจนะครับว่าท่านที่ได้ดอกรุ่นนี้แล้วขอให้ดูแลต่อไปตามหลักการคือถ้าดอกยังไม่พอ คือปริมาณดอกตามท้องกิ่งยังไม่พอ เราก็จะต้อง ใช้ปัจจัยในการสะสมต่อไปเพื่อที่จะ ดึงปริมาณดอกให้ลงมา ในตำแหน่งท้องกิ่งที่เราจะไว้ผลผลิตได้มากขึ้น อันนี้คือถ้าปริมาณดอกไม่พอแต่ถ้าในกรณีที่ปริมาณดอกพอแล้ว เราก็จะเข้าสู่ปัจจัยบำรุงคือเร่งน้ำ การใส่ปุ๋ยการพ่นปัจจัยบำรุงต่อไป ในกรณีถ้าเป็นกลุ่มผู้ทำสาร และอยู่ในระยะนี้ หากเราพบว่าการที่ดอกเขาออกมาเป็นลักษณะดอกสั้นแต่ในภาพนี้อธิบายว่านี่ไม่สั้นนะครับแต่ถ้าเป็นกรณีดอกสั้น เป็นระยะที่เราจะต้องให้น้ำแล้วเราจำเป็นที่จะต้องกระตุ้นคือยืด ช่อดอกเหล่านี้ด้วยฮอร์โมน GA หรือ Gibberellic Acid อย่างเช่นตัวรองจิป เราก็จะใช้ในอัตราสูงนิดนึงหลังจากที่เราจะต้องมีการจัดการน้ำเพื่อที่จะดึงช่อดอกที่สั้นให้ยืดยาวออกมา นี่เป็นระยะที่เหมาะสมและเป็นระยะเวลาที่เราจะต้องจัดการโดยเราพ่นไปในตำแหน่งตาดอกโดยตรง ส่วนในด้านของ ปริมาณผลผลิตในดอกรุ่นนี้ที่เข้าสู่ตลาดผมก็ต้องนำเรียนครับว่า ผลผลิตชุดนี้เนี่ยจะเก็บเกี่ยวอยู่ที่เดือนมีนาคม ดังนั้นเรื่องการตลาดก็คงไม่ต้องเป็นที่วิตกกังวล นี่คือสาระคำตอบในคลิปนี้สวัสดีครับ